เมืองที่เปลี่ยนความหนาวจัดให้กลายเป็น มหกรรม ความมหัศจรรย์ ฮาร์บิน เมืองทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ได้รับฉายาว่าเมืองน้ำแข็ง ไม่ใช่เพราะอากาศหนาวจัดอย่างเดียว แต่เพราะเมืองนี้รู้จักใช้ประโยชน์จากน้ำแข็งได้เกินจินตนาการ ทุกปีในช่วงฤดูหนาว ฮาร์บินจะเนรมิตทั้งเมืองให้กลายเป็นงานศิลปะ ด้วยเทศกาลน้ำแข็งระดับโลก อย่าง Harbin International Ice and Snow Festival ที่เต็มไปด้วยประติมากรรมน้ำแข็งขนาดยักษ์ วังน้ำแข็งสูงเท่าตึกหลายชั้น แสงไฟเลดสาด สีสัน ตัดกับหิมะขาว และลานสไลเดอร์ ยาวกว่า สามร้อย เมตร ที่ทุกวัยเล่นได้ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกแห่กันมา เพราะไม่ใช่แค่สวนหญ้า แต่มันคือเมืองน้ำแข็งที่มีชีวิต ที่คุณสามารถเดินเล่น กินของอร่อย เล่นหิมะ และชมศิลปะที่ละลายได้ก่อน ฤดูใบไม้ผลิจะมาเยือน และในปีหลังๆนี้ การท่องเที่ยวในฮาร์บินก็กำลังเฟื่องฟูขึ้นกว่าเดิมอย่างมาก ทั้งด้วยการพัฒนาเมือง การตลาดระดับโลก และภาพสวยสะกดใจจากโดรน ที่ทำให้โลกทั้งใบต้องหันมามองเมืองแห่งนี้